ก็คิดว่าอยากอยู่แบบธรรมชาติค่ะ มันก็ได้ดังใจอีหลีล่ะค่ะ
อ๋อ
มันเฮ็ดให้เฮาอิ่มเอิบในการอยู่ของเฮา แล้วก็อยู่แบบมีความสุข
ครับผม
อยู่กับธรรมชาติ อยู่เบิ่งว่าบั้นปลายชีวิตเฮาเนาะ
ครับ
อยู่จั่งซี้มันก็มีความสุขดี
ครับ
อยู่กับธรรมชาติ
ครับ
สำหรับผู้ที่ว่าอยากเฮ็ดหรือกำลังเฮ็ด ถ้าประสบปัญหาอย่าเพิ่งท้อเด้อค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกมื้อ เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อย
ครับ
เฮาเฮ็ดทุกมื้อ เฮาอยู่ทุกมื้อ
ครับ
เฮ็ดไป เฮาก็สิมีความสุขของเฮาไป ได้ชื่นชมของเฮา
ครับ
ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นป่ายางนา
ป่ายางนาพี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งแดด
ค่ะ แดดมันแฮงโพด
ป่า อันนี้จักปีแล้วนะร่องนี่
อันนี้ 2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ลงเชื้อเห็ดบ่คือจั่งใด
ว่าสิลงเดือน 6 นี่แหละค่ะ หน้าฝนน่ะ
เตี้ย
ค่ะ หน้าฝนเดี๋ยวมาลงไว้อยู่
เฮามีเทคนิค มีวิธีการลงเชื้อเห็ดบ่ หรือว่าฮอดฤดูกาลก็คือเอาเชื้อเห็ดมาหว่านเลย
ส่วนมากก็สิติดตามเบิ่งนำยูทูบอะค่ะ เบิ่งนำสื่อต่างๆ ค่ะ
แล้ววันนี้พอปลูกได้โดนปานใด เฮาค่อยสิเอาเชื้อเห็ดมาลง
2 ปีลงได้ค่ะ
2 ปีลงได้
ค่ะ
เอาเห็ดหยังมาลงกันนี่
เห็ดละโงก เห็ดเผาะ
โงกเหลืองหรือละโงกขาว
ละโงกเหลืองค่ะ
โงกเหลือง
ค่ะ
บัดนี้เฮามา
เห็ดเผาะ
คันมันหว่านแล้ววันนี้มันเกิดก็สิเหลืองเต็มนี่แหละเนาะแม่นบ่
ค่ะเพราะว่าใบไม้มันก็สิโลนลง มันหนา ต้นไม้หนาบ่ล่ะ ค่ะ เฮาก็เอาฝุ่นขี้งัวเฮา เวลาเฮาเมี้ยนฝุ่นน่ะ
ครับ
เฮาก็เอามาเทพี้ให้มันเป็นฝุ่นให้ดินมันร่วน
ครับผม
ค่ะ
เฮาย่างทางไหน ทางบุญนี่บ่ ไปทางบุญไป ทางเนาะ ไปทางไหน
ทางอ้อมพุ้นเหรอคะ
ทางอ้อมติ เอาเข้าตัดลัดไปนี่บ่ได้เด้อ
สะพานย่านมันหัก
เอา มีสะพาน ครับ ไป เพิ่นมีสิเอายกป่าเห็ดมาไว้อยู่สวนเจ้าของนี่ครับพี่น้อง
นี่ก็คลองไส้ไก่อ้อม มันสิเป็นอ้อม
อ๋อ
อ้อมเนื้อที่ 7 ไร่อะค่ะ
ครับ
คลองไส้ไก่อ้อมหมดเลย
เป็นหยังคือเฮ็ดคลองไส้ไก่อ้อมแปลง เพราะอิหยัง
คลองไส้ไก่อ้อมแปลงก็คือ เพื่อว่าน้ำเฮามันสิได้ไปหากันได้เบิดนะคะ
กระจายความชุ่มชื้น
ค่ะ
โอ้ ให้ได้ทั่วแปลง ใน 7 ไร่นี่คือล้อมรอบไปด้วยน้ำ
ค่ะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีครับ
ทางนี้ก็ปลูกหญ้างัว มันแห้งแล้งเนาะ มันแดด
ครับผม
ยังได้ค่ะ
อันนี้มาโซนนอกเด้อพี่น้องนี่ นั่นล้องเขาต้องมีรั้วรอบขอบชิดเป็นบ่
แม่นค่ะ
ป้องกันสัตว์เลี้ยงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแถวนี้เพิ่นปล่อยบ่
ปล่อยงัวเพิ่นปล่อยมาเบิดค่ะ
โอ้นี่เพิ่น คันบ่มีหัวนี่คือเป็นจังได
มูลเล่เล่
บ่เหลือ
<laughs> มูลเล่
เอเล่เลย
ค่ะ
ต้องมีโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งโซนนี้ครับนี่เบิ่ง น่ะลองของใส่ไก่นี่เฮาขุดเอง
ค่ะ
อันเลิกกว้างปานใด
กว้าง3 เมตรลึก2 เมตร 50
กว้าง3 เมตร
ค่ะ
ลึกเท่าใดก่อ
2 เมตร 50
2 เมตร 50
ค่ะ
โอ้ นี่ครับเบิ่งน้ำนี่ช่วงเมษาเนี่ยครับบ่าวยุทธมานี่พี่น้องน้ำก็ยังมีอยู่เล่นคลองใส่ไก่
ค่ะ
อันนี้ท่อน้ำหยังนี่
ท่อเพื่อจะกระจายน้ำออกไปบ่อนี่ค่ะ
อ๋อนี่มีด้านบ่ออยู่ด้านในบ่อหนึ่งพี่น้องคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วเวลาอันน้ำธรรมชาติมาเนี่ยเขาเข้าใส่
บ่มีหม่องเข้าค่ะ
น้ำธรรมชาติบ่ได้เข้านี่เลยติ
บ่ได้เข้า
บ่ให้เข้าเลย
บ่ค่ะ
แล้วน้ำออกนี่เขามีบ่ท่าน้ำออก
มีค่ะถ้ามันหลายหลีก็ฝังท่อไว้ออก ด้านนี้ก็ออกได้ ด้านทางสาใหญ่ก็ออกได้
อ๋อ
แต่ว่าเอาเข้า
แต่ว่าน้ำภายนอกเขาบ่เอาเข้าเลย
ค่ะ
เป็นหยังครับ
ส่วนมากมันน้ำมันหลาย แล้วก็มันบ่แม่นหมู่น้ำสิมาลงนี่
ครับ
มันเป็นโนนหม่องเนี่ยมันโนนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ส่วนมากความน้ำมันสิไหลออกทางพูนมันน้ำบ่ผ่านนี่แหมน้ำธรรมชาติทางน้ำแหมบ่ได้ผ่านรอนี่ค่ะก็บ่มีเข้า
ครับ นี่แหละพี่น้องเพิ่นนึงบอกว่าต้องเข้าใจในเรื่องของบริบทพื้นที่ตัวเอง
ค่ะ
นะครับ อันนี้เพิ่นเป็นทีโน่นเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้ทางน้ำเขาบ่มี
อันนั้นก็คือแปลงหญ้าค่ะ
ก็เลยมีเฉพาะทางน้ำออก
ค่ะ
อาศัยน้ำฝนกับน้ำโซลาร์เซลล์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับไปทางนี้
จ้ะ
ไปทางไหนไปเฮาสิย่างให้น้าลองพาพี่น้องไป ไอ้ตามบริเวณถนนตรงคลองใส่ไก่ถนนนี่จริงๆแล้วเฮ็ดไว้สัญจรนี่แม่นบ่มองเนี่ย
ค่ะ
ก็บ่ให้เกิดไอ้เสียเปล่าประโยชน์พี่น้องบ่ให้เสียโอกาสก็เลยปลูกหญ้าให้งัวต่อเลย
ปลูกหญ้าให้งัว
บัดนี้มาเบิ่งความชุ่มชื้นแล้วว่าเบิ่งความเขียวขจีพี่น้องเบิ่งป่าใหม่ตรงไม้พะยุงน่ะลองเบิ่งอันนี้จักปีแล้วนี่
4 ปีค่ะ
4 ปี
4 ปีกว่า
ที่น่ะร้องว่ามีถึงไม้ป่านะครับมีถึงคลังอาหาร มีถึงป่าถึงน้ำน่ะร้องกันนะเฮาเฮ็ดแต่นาอย่างเดียวก็สิได้แต่นาได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ปีหนึ่งก็ต้องรอได้แม่นบ่
ปีหนึ่งก็ต้องรอจนกว่าเวลาเขาว่าเป็นราคาก็
เออ
ตามหันมาเฮ็ดจังซี่เฮาได้หลายอย่างไหมค่ะ
ครับได้หลายอย่างติ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้นด้านนาไอ้ด้านนี่น่ะร้องก็ได้เซาห่มก็คือต้นประดู่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาปลูกไม้ป่าไว้ในสวนไว้เขตข้างเคียงเฮานี่ มันสิบ่ไปงำไร่งำนาเพิ่นเด้อ
เขาแต่งกิ่งเอาล่ะค่ะ
อ๋อ แต่งกิ่งเอา
ค่ะ ถ้ามันใหญ่ก็แต่งเอาเผาถ่านแหละ
ได้ประโยชน์อีก
ค่ะ
เป็นพลังงานอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม้จั่งไม้ ถ้าเฮาสิเอาความสูงเขาขนาดว่าเฮากะว่าเฮาสิเอาจักเมตรแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เฮาก็ตัดไว้เลย แล้วก็แต่งกิ่งได้
ตัดยอดไว้เลย
ค่ะ
แต่งกิ่งเอา
ค่ะ
กิ่งก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้
แม่นค่ะ
โอ้
ไปเผาถ่าน
แล้วมีไม้จักชนิดนี่น้ารอง
ไม้มีไม้ประดู่ ไม้พะยูง
ครับ
แล้วก็ไอ้ยางนา
ยางนา
ต้นสัก
ต้นสักนี่เนาะ ต้นมะค่าเนาะที่มองเห็นนี่ มะค่าโมง
ค่ะ แล้วก็
ต้นแดง
ค่ะ
โอ้ มีหลายชนิดนะพี่น้อง
หลายค่ะ ผสมผสานหลาย
เป็นหยังคือยังปลูกไม้ป่าเอา ผมถามเนี่ย
ปลูกไม้ป่านี่ เพื่อว่ามื้อข้างหน้าเฮาจะได้ใช้ประโยชน์ไหมคะ
มื้อข้างหน้าสิได้ใช้ประโยชน์ มันกำลังสิเข้าคำถามที่ถามน้ารองว่า ปลูกป่าแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ น้ารอง ว่าจั่งใดเอา
ปลูกป่าเมื่อไหร่จะได้ใช้ติ
แม่น
เคยมีคนถาม เคยมีคนนั่นอยู่ดอกค่ะ
นั่นแหล้ว
แต่มีความคิดว่าถ้าเฮาปลูกไว้จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ถ้าสักมื้อหนึ่งมันใหญ่ขึ้นมา พอเฮาตัดได้เนาะ
ครับ
มันสิเป็นเงินเป็นก้อนเด้ค่ะ
จั่งใด
เพราะว่าเวลาเฮาขายไปมันสิพร้อมกันทีเดียว มันสิเป็นก้อนไหม มันหมายถึงเงินฝากของเฮาไหมค่ะ
อ๋อ นี่เป็นการฝากเงินไว้ในในดิน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบของทองคำเขียวนี่
ค่ะ
ถ้ามื้อหนึ่งเกิดเขาใหญ่ขึ้นไป คันเฮาอยากแปรรูป
ใช่ค่ะ
เป็นเงินกะตัดไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
นี่ฮอดสิได้แต่งกิ่งแล้ว บ่ทันได้แต่ง มีเวลาแต่งอยู่
โอ้ พี่น้อง เบิ่ง สระน้ำเพิ่นเฮ็ดไว้หลายครับ นี่ก็สระน้ำ
อันนี้ก็อีกสระหนึ่ง
อากาศร้อนๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าย่างกับน้ารองนี่ ย่างอยู่ในบริเวณใต้ร่มไม้เป็นอุโมงค์ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ น้ารองชื่นใจบ่
ค่ะ มันเย็น นี่ ธรรมชาติดี
น้ารองนี่ก็อุโมงค์นี่นี่
ค่ะ
อุโมงค์ต้นไม้พุ้นน่ะ
ร่มรื่นดี
ร่มรื่นเนาะ
ค่ะ
นี่มาเบิ่งอุโมงค์นี่อีกพี่น้อง อุโมงค์ต้นไม้
ย่างรอบไหนซะเนาะ
ครับ อันนี้จักแถวนี่น้ารอง สามแถว
ค่ะ ตัวนี้สามแถว
อ๋อ น้ารองปลูกใหม่ๆ เนี่ย เฮาเอาน้ำใสมาหด
ก็น้ำจากโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ น้ำใต้ดินนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดระบบใด เฮ็ดระบบท่อ PE บ่ หรือว่าหิ้วหาบ
ท่อ PE ค่ะ นี่เด้
ใส่
นี่เด้
อ๋อ เนี่ย วางท่อ PE
สายน้ำหยดค่ะ แต่ตอนนี้เขาบ่ได้ใช้แล้ว
คือเขาใหญ่แล้ว เขาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
ค่ะ เขาบ่ได้ใช้แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งเนาะ น้าลองนี่เนาะ
ค่ะ
อันหลังจากที่เขาน้อยๆ อยู่เนี่ย ก็คือเลี้ยงเขาโดยการใส่ท่อ PE เนาะ
ค่ะ
พอเขาเติบโตมาเนี่ย เห็นเพิ่นมีคลองใส่ไก่นี่พี่น้อง
ค่ะ
น้ำมันก็สิซึมเข้าบริเวณผิวดิน ต้นไม้เฮาก็สิบ่ได้ใส่อันนี้แล้วครับ
ค่ะ
บ่ได้ใส่ไอ้ท่อ PE แล้ว น้าลองเคยมีคนถามมาว่า เอ้า ต้นไม้ส่วนมันสิได้ใช้ก็ 40-50 ปี เฮาสิบ่ไปก่อนบ่
แล้วก็เป็นมรดกไว้ให้ลูกให้หลานล่ะค่ะ
เอาเป็นมรดก
ค่ะ ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานต่อไปอีก
ครับผม อันสมมุติว่าลูกจากสร้างเฮือนสร้างซานก็เอามาอยู่นี่บ่
ค่ะ
อุ้ย พี่น้องเบิ่งสะออนคัก เบิ่งครับ เบิ่งคลองใส่ไก่ มีไม้ป่า เอ้ย แล้วกล้วยเด้น้าลอง
กล้วย
เขาให้ผลผลิตบ่ช่วงนี้
มันหน้าแล้งเนาะค่ะ มันบ่ปานใด
ครับ
ถึงอีกอย่างหนึ่ง เฮาปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ บัดนี้พอต้นไม้ใหญ่เขาก็สิไปตายโดยปริยายของเขาเอง
เอ้า คือว่าปลูกเป็นพี่เลี้ยง เป็นเลี้ยงจั่งใด
ปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้เถอะค่ะ กล้วย
เลี้ยงจั่งใด
กล้วยมันอุ้มน้ำไง แต่เวลาปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกกล้วยลงนำ
อันใดปลูกก่อน
ค่ะ
ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมกันเลย
จ้ะ
เอาติ
ค่ะ พร้อมกันเลย
โอ้
ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
เอาเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้
บัดนี้พออันต้นไม้ใหญ่แล้ว กล้วยเขาตายติบัดนี้
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็สิตายนี่เริ่มแล้ว มัน 5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ 5 ปี
ค่ะ
แล้วก็กล้วยก็เริ่มทยอยจากไปแล้ว
มันแล้งมันก็เป็นหักนำ มันคือหน้าฝน
ไม่เขาหนักเครือบ่พี่ <laughs> น้าลอง บัดนี้นี่อันไม้ที่เฮาเลือกที่สิมาปลูกในบริเวณสวนเฮานี่น้าลอง เฮามีการคัดเลือกบ่ว่าไม้ชนิดใดที่มันเหมาะกับพื้นที่เฮา
ตอนแรกบ่ได้คิดค่ะ
ครับ
ตอนแรกบ่ได้คิด คิดว่าแต่ว่าอยากปลูก
คิดแต่ว่าอยากปลูก
ค่ะ คิดแต่ว่าอยากปลูกตอนแรก
เออ
คือมาอยากปลูกบัดนี้ พอมาปลูกมาเบิ่งแล้ว
เป็นจั่งใด
มันไม้บ่เหมาะสมกับดินเฮาก็มีแน่อยู่
เอาน้าลอง ทางใดเว้าอธิบายพี่น้องเบิ่งนะ เพราะว่าก็สิได้เป็นแนวทางให้กับพี่น้อง คันจั่งโซนทางเฮานี่มันเป็นดินแบบใด
มันดินมันเป็นดินเหนียว เวลาแห้งมันก็แห้งคัก
ครับ
ถ้าแห้งมันก็แห้งบักคักเลย ถ้าเฮารดน้ำบ่ได้มันก็บ่ยังเด้ ตาน้อยอะรักษายากพอสมควรอยู่
ครับ ค่ะ บัดนี้เฮาสิเอาอันไม้ชนิดใดให้นี่ ที่เฮาทดลองแล้ว
ไม้พะยูง ไม้ประดู่
อ๋อ
กับไอ้มะฮอกกานีนะคะ
ติ เนี่ย เอามะฮอกกานีพุ้นน่ะ
ค่ะ มะฮอกกานี
เอาเว้าอยู่ในนี่ก็คือน้าลองปลูกร่วมกันซะก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยจะค่อย
มาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอาว่า ค่ะ ต้นใดเติบโตได้ดี
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาบ่รู้แต่แรกว่า
ครับ
บ่ได้คิดถึงจุดนั้น คิดแต่ว่าอยากปลูก
คิดแต่ว่าอยากปลูก
ค่ะ
มันอย่างเดียว
ค่ะ <laughs> คิดแต่ว่าอยากปลูก
ครับ อันนี้มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง น้าลองไปทางนี้ปะ ไปเบิ่งหม่องนี้เข้า
นั่นแหละค่ะ
ให้พี่น้องได้เห็นภาพนำ
อันนี้สาใหญ่
อันนี้สา
ลึก 8 เมตรสานี่
อ๋อ นี่ที่บอกว่านะสาใหญ่อะ
ค่ะ สานี่
นี่พี่น้องเบิ่งสา ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่ 7 ไร่นี่สิเป็นน้ำจักเปอร์เซ็นต์น้าลอง
สิเป็นน้ำจักเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะว่าเห็นน้ำหลายไหม
บ่แม่นสิ 60 70 อยู่เด้เนาะ อ๋อ 60 เนาะ 60 อยู่ดอก
ครับ เอาคันน้ำหลายปานนี้ ค่ะ คันขุดหลายปานนี้ น้าลองบ่เสียดายที่หรือ
บ่ค่ะ
เป็นหยัง
บ่เสียดาย มันเห็นแล้วมันมีความสุขไหมคะ
มันมีความสุขติ
ค่ะ
พี่น้องครับ น้าลองมาอันให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งโซนบริเวณพื้นที่ข้างเคียงครับ
ค่ะ
โอ้ย พุ้นน่ะ เลี้ยวไปไสนี่เห็นตั้งแต่อายแดดเนาะ ความร้อน
ค่ะ
แต่เบิ่งพื้นที่ของน้าลองนี่เห็นบ่นี่ อยู่ในฮ่มแล้ว อันนี้ปลา อันนี้ที่ว่าสาใหญ่ๆนี่ที่เขาเลี้ยงปลา
ปลาบึก ปลาจาระเม็ดค่ะ
ครับ
ปลากดคัง
กดคัง กดคังนี่ใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ เขาสิอยู่น้ำลึก
อ๋อ
เป็นปลาน้ำลึก
ครับผม บัดไอ้ในเรื่องของพันธุ์ไม้เด้ ที่เอามาปลูกนี่ เฮาเอามาแต่ไส
เอามาจากไอ้ ตะกี้เขาอยู่ชมรมกับอัน พ่ออิหยังอะ อยู่บุรีรัมย์แม่ค่ะ
พ่อหยัง
อิหยังกะหึ สวนอิหยัง สวนพ่ออิหยังคือจำเราบ่ได้
เพิ่นอยู่อำเภอใด
อยู่ พ่อหยังล่ะ แต่กี้ข้อยเป็นชมรมเพิ่นเด้ กล้วยก็ไปนำเพิ่นเด้ค่ะเนี่ย
อ๋อ
คนที่เพิ่นนั่น คนบ้าปลูกต้นไม้แหม
พี่คำนึงบ่ คือพ่อคำเดือง
พ่อคำเดืองค่ะ
อ๋อ พ่อคำเดือง
ค่ะ จากสวนพ่อคำเดืองค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ค่ะ
ต้นไม้จากสวนพ่อคำเดืองได้มา ค่ะ อยู่นี่ครับ มีอยู่โซนทางอำเภอนาเชือกสารคามแล้วพี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับ โอ้ ดีใจแฮง มีกัลยาณมิตรนะครับ ลูกศิษย์ของคุณพ่อคำเดือง
ค่ะ
นะ หลายๆ ท่านนะครับ
ค่ะ
เย็นเนาะ
ค่ะ
น้าลองเนาะ
ค่ะ
อุ้ย พี่น้อง เพิ่นให้มาบ่นี่ต้นไม้นี่ เพิ่นให้มาปลูกบ่
ค่ะ
อ๋อ
เป็นบางส่วนเพิ่นไป เขาไปเป็นชมรมนำเพิ่น
บัดนี้นี่จำได้บ่ว่าต้นไม้มันมีตัวชื่อว่าหยังแน่นี่
อันใดค่ะ
<laughs> มันหลายโพด
มันหลายชนิด
มันหลายโพดพี่น้อง อันนี้ก็มาให้เห็นทั้งทุกโซนเด้อพี่น้องนะครับ แล้วกำลังนี่น้าลอง
จ้ะ
แรงงานนี่ แรงงาน
แรงงานก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
กับผู้ใด
เฮ็ดกับแฟนค่ะ
สองคน
ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าตอนปลูกใหม่ๆ ก็พี่น้องมาซอย
ครับ
พี่น้องมาซอยปลูกนำ
ส่วนนี้เป็นท้ายสวนครับ
ค่ะ
ลมก็พัดดีพี่น้อง พุ้นน่ะมึง โอ้ ต้นไม้เพิ่นใหญ่เร็ว ครับ ไอ้นั่น ไอ้นั่นลองใส่ อันทางน้ำออกอยู่ไส
นี่เด้อค่ะ
ไส
นี่เด้
ท่อ อ๋อ นี่บ่ ท่อนี่บ่
ค่ะ ให้ท่อออกนี่ อ๋อ ถ้ามันหลายๆ ก็ออกนี่
จำเป็นบ่น้าลองว่าต้องมีทางน้ำออก
ทางน้ำออก ถามว่าจำเป็นบ่ ตั้งอยู่มา 5 ปีก็บ่ได้เอาออกเด้ค่ะ
มีแต่เอาเข้า
บ่ได้เอาออก
มันแห้งเนาะ
เพราะว่ามันแล้ง
มันแล้งเนาะ
เพราะว่ามันแล้งแต่ละปีนั่น ข้าวก็บ่พอน้ำปานใดเด้ ถ้าบ่ได้น้ำจากบ่อค่ะ
อันนี้บ่แม่นว่าสิเลี้ยงเฉพาะต้นไม้อย่างเดียว
ค่ะ
เลี้ยงข้าวนำ
เลี้ยงข้าวนำพร้อมค่ะ
ครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ต้องหาที่กักเก็บน้ำนะครับ เวลาช่วงน้ำฝนน้ำหลากมาก เฮาก็ต้องมีที่กักเก็บไว้เนาะน้าลองเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิปล่อยไหลไปซื่อ น้ำคือปัจจัยสำคัญ
ถ้าทำการเกษตรบ่มีน้ำมันก็เฮ็ดบ่ได้นะคะเนาะ มันก็
ไป
ค่ะ
แต่ว่าสระกักเก็บน้ำเพิ่นหลายครับพี่น้อง ต้นไม้ก็งาม บัดทีนี้ช่วงรวมญาติ บ่แม่นญาติสิมาโฮมกันอยู่นี่บ่
ค่ะ มาอยู่นี่แหละ
ครับ แล้วหนึ่งสิ่งที่บ่าวยุทธเห็นนี่น้ารองคือหยังนี่ อันนี้คือหยัง
อันนี้ให้น้ำเขาแต่น้อยๆ พุ้นนะคะ เพราะว่าเขาบ่มีสายน้ำคือหมู่
อ๋อ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
ก็ซื้อตัวนี้มาตกแต่งเอาล่ะค่ะนี่
ครับ
อุ้ยตายนี่ นี่เลย แต่เขาก็ปาดขวดโค้กแต่งเอา
ครับ
เอาน้ำใส่ไว้ก็สอดส่องเบิ่งว่าน้ำบ่เบิด ก็ยังเขาสิบ่ได้หดน้ำไหมค่ะ จังซี่นะ สิบ่ได้รดน้ำเขา
คันเฮาหดก็คือโจกเทื่อเดียว
ค่ะ
อีกมื้อหนึ่งก็ต้องมาหดอีกคือเก่า แต่คันจังซี่อยู่ได้โดนปานใด
ค่ะ อยู่ได้ 2 มื้อ
2 มื้อ
ค่ะ เขาจะค่อยหยด
ค่อยๆ หยดบ่
ค่ะ เขาจะค่อยหยดลง
อันนี้คือร่องรอยนี้ในการให้น้ำเขานี่
ตั้งแต่เขาตัวน้อยอยู่
ตอนนี้น้อยอยู่แม่นบ่
ค่ะ
ตอนนี้บ่ได้ให้แล้ว
บ่ได้ใส่แล้วค่ะ บ่ได้ให้แล้ว
นี่พี่น้องเพิ่นก็มี
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าปรับให้มันเข้ากับ
ค่ะ
กลยุทธ์ทุกด้าน เพื่อที่สิให้ต้นไม้รอดคือกัน
ค่ะ
โอ้ ใจสู้อีหลีนะพี่รองเนาะ
ค่ะ
เบิ่ง นี่พี่น้องเห็นร่องรอยเกือบทุกต้นเลยเด้ เพราะโซนนี้มันบ่มีน้ำ อันที่ว่ามุงกระเบื้องไว้นี่มีหยัง อันที่คลุมกระเบื้องไว้นี่
แต่ก่อนเลี้ยงกบค่ะ
เลี้ยงกบติ
ย่านกบออก
ตัวนี้ยังมีอยู่บ่เนี่ย
เป็นบ่อเลี้ยงกบ
ตอนนี้
ตอนนี้เลี้ยงปลาหมอ ปลาเข็งซีพี
ปลาเข็งติ
ค่ะ
อ๋อ เป็นคลังอาหาร
ค่ะ
ครัวก็อยู่ใกล้ๆ นี่
ค่ะ
คันสิเอา จะกินปลาก็ข้างหม้อไว้เลย
ค่ะ
ปลาคือใจได้
ข้างหม้อดังไฟไปเลย
อ๋อ ค่ะ เอาที่ว่าเฮ็ดอันเกษตรนี่นะ แล้วก็มีแรงงานซอยกันนี่จักคนก่อ
เฮ็ดสองคน
สองคน เพิ่นอยู่บ่
ที่อยู่ประจำอะค่ะ
ไอ้แฟนบ่
ค่ะ อยู่กับแฟน
อ๋อ ลาวอยู่บ่
อยู่ค่ะ
อ๋อ อยากทำความรู้จัก และอยากให้มาพูดจากับพี่น้องแหน่ ลาวชื่อว่าไงเนาะ
มาเถอะ
โอ้ นี่บ่
ครับ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปมุก อยากถามความรู้สึกเป็นจั่งใดที่เฮาเฮ็ดการเกษตรนี่ ที่น้ารองว่าเฮ็ดเป็นจั่งใดครับ
ดีอยู่ครับ
ดีจั่งใดนอ
มันบ่เฮ็ดอยู่
ได้อยู่ได้กินเหรอครับ
ได้อยู่ได้กินติ แล้วกิจวัตรแต่ละมื้อของน้ารองกับน้าผู้ชายนี่เฮ็ดอิหยังแหน่ ในกิจวัตรแต่ละมื้อ
ตื่นเช้าก็ตัดหญ้าให้งัวล่ะค่ะก่อน
ตัดหญ้าให้งัวก่อน
ค่ะ แล้วก็จั่งมาหดต้นไม้ต้นไร หดผัก หดต้นไม้นี่แหละค่ะ
ครับ
หดผักหดหญ้าเฮานี่แหละ
ครับ ค่ะ มื้อที่ว่าตัดสินใจเฮ็ดโคกหนองนาหม่องนี้ในเนื้อที่ 7 ไร่ ตอนนั้นน้าผู้ชาย ความรู้สึกตอนนั้นเป็นจั่งใด
ก็ดีอยู่ครับ
แม่นบ่
ก็อยากเฮ็ด
ก็อยากเฮ็ดนะ เพิ่นว่า
เราคิดออกบ่ว่าภาพมันสิออกมาเป็นรูปแบบนี้ คือมองภาพเป็นจั่งใด
ค่ะ ก็คิดว่าอยากอยู่แบบธรรมชาติค่ะ มันก็ได้ดังใจอีหลีล่ะค่ะ
อ๋อ ครับผม หลังจากมื้อที่เฮาเริ่มต้นจนถึงมื้อนี้ ความรู้สึกเป็นจั่งใดแหน่
ความรู้สึกจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้
ครับ
มันก็ดีแหละค่ะ หนูว่ามันเฮ็ดให้เฮาอิ่มเอิบในการอยู่ของเฮา แล้วก็อยู่แบบมีความสุข
ครับผม
อยู่กับธรรมชาติ มีความสุขอีหลีค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เบิ่งจากสีหน้าและเบิ่งจาก
ค่ะ
รอยยิ้มพี่น้อง มีความสุขอีหลี
ค่ะ
นะครับ ถามแหน่ว่า คันเฮาเฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดตามรอยพ่อนี่ มันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนบ่
ค่ะ ค่ะ มั่นคงยั่งยืนค่ะ
มั่นคงจั่งใด
เฮาอยู่โดยเฮาบ่ต้องได้ไปกังวลนะคะ อยู่แบบบ่ได้กังวล
ครับ
ค่ะ แล้วก็จั่งใดล่ะ มันหลายๆอย่างมันเว้าบ่ถูกเนาะ ก็อยากให้เฮ็ดเอง สิได้รับความรู้สึกนั่นค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากให้เฮ็ดเอง ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดก็อยากให้เฮ็ด อยู่เบิ่งว่าบั้นปลายชีวิตเฮาเนาะ
ครับ
อยู่จั่งซี้มันก็มีความสุขดี
ครับ
อยู่กับธรรมชาติ
ครับ ส่งต่อลูกหลานได้บ่ในน้าลอง
ได้ค่ะ
โอ้
ได้ 100 เปอร์เซ็นต์เลย
100 เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ ต้นไม้ก็สิเติบโตไป
ใช่ค่ะ
ปูปลาอาหารนี่เฮาก็ได้สร้างไว้ให้
ค่ะ เป็นคลังอาหารเฮา
คลังอาหารให้ลูกให้หลานแล้ว
จ้า
นะครับผม ให้เด้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ เพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงชมสวนของเฮาจั่งซี้ได้บ่
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะ บอกอีกทีหนึ่งแหน่ว่าพิกัดเนี่ยมันตั้งอยู่ไส
พิกัดตั้งอยู่บ้านคำป้อม หมู่ 1
ครับ
ตำบลบ้านดู่ อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาสุดท้ายครับ อยากให้น้าลองกับน้าผู้ชายฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแหน่ ผู้ที่กำลังเริ่มที่สิเฮ็ด แล้วก็เห็นสวนของน้าลองแล้วมีแรงบันดาลใจอยากเฮ็ดนำนี่ ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นแหน่ครับ เชิญครับ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ว่าอยากเฮ็ดหรือกำลังเฮ็ด ถ้าประสบปัญหาอย่าเพิ่งท้อเด้อค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกมื้อ เฮ็ดมื้อละนิดละหน่อย
ครับ
เฮาเฮ็ดทุกมื้อ เฮาอยู่ทุกมื้อ
ครับ
เฮ็ดไป เฮาก็สิมีความสุขของเฮาไป ได้ชื่นชมของเฮา
ครับ
ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ
ท้อได้แต่อย่าถอย
ค่ะ
ใจสู้อย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็รอคอยความสำเร็จเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิฟ้าวได้เห็นเพิ่นงามอยากได้คือน้าลองมื้อสองมื้อ
ค่ะ
บ่แม่นนี่แม่นบ่
ค่ะ
ทุกอย่างต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ
นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณน้าลองหลายๆ
ค่ะ
นะครับผม ที่ให้โอกาสบ่าวยุทธพามาเยี่ยมชมสวนนะครับ สวยงามหลายพี่น้อง ปานโอเอซิสนะครับ เป็นทั้งคลังอาหาร
ค่ะ
เป็นทั้งหลุมหลบภัยนะครับผม
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ